สิ่งที่ตามมาก็คือแบบเดิมแต่สโคปใหญ่ขึ้น ทุกคนก็ยังเข้าใจว่าตลาดหุ้นมันคือบ่อน มันคือการปั่น ปีสามหนึ่งปีสามสองนะฮะเริ่มมาพอเริ่มปั๊บเอาอีกละก็มีการปั่นหุ้นอีกรอบสองหุ้นมันนิ่งมาเนี่ยคุณครับทำไงมันก็ไม่ขึ้นเงินมันก็ยังไม่ได้มีเพราะตลาดยังไม่ฟื้นเศรษฐกิจยังไม่ฟื้นทำไงอ่ะก็เริ่มมีบริษัทหนึ่งชาวไทยธนกิจชาวไทยธนกิจเนี่ยก็เป็นบริษัทซับโบรกเกอร์ก็มีการรวมคุยกันทำไงให้หุ้นขึ้นดีไอ้โมเดลนี้ก็โอเคมากนะทำให้หุ้นขึ้นได้นะฮะจากต้นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อ่ะหกเดือนนะฮะหกเดือนในหุ้นมหัศจรรย์มากนะครับขึ้นจากสองร้อยไป พันหนึ่ง
อืม
มหัศจรรย์ไหมครับวิธีการก็คือใช้กลไกที่เป็นจุดบอดของกฎตลาดหลักทรัพย์ผมไม่รู้ว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยรู้ทันหรือเปล่า หรือว่ารู้ไม่ทันนะฮะเพราะพวกนี้จะตามพวกนี้ไม่ทันอยู่แล้วนะจะมาแก้ตั้งตามกฎเข้ามาทีหลัง